โอ้น่ากินจังเลยครับเนี่ยคุณยายขายอะไร คุณยายขายอะไร
อ่านดูค่ะขายข้าวปุ้นน้ำแจ่วมันเป็นสูตรของโบราณค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำแจ่วโบราณ
มันเป็นสูตรของโบราณกินไหมอร่อยนะ
ลองชิมดูหน่อยนะจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เอ้ยเป็นหวัดซะแล้วครับ ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
ปุ้นน้ำแจ่ว ชิมดูนะ
เจ้า
แล้วทุกอย่างนะคะเนาะ
โดย ครับผมใส่ทุกอย่างครับ มีนี้ด้วยเหรอใส่อะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้มะละกออันนี้ถั่วงอกอันนี้หัวปลีผักบุ้งนา
อ่า อืม
กับผักกาดขาว
พอแล้ว เห็นยา
ใส่ทุกอย่างไหมเครื่องในอ่ะ
ทุกอย่างเลยครับ
มือจะหนวกระดางเน่าน่ะ
อะไรนะ ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบแล้วค่ะ
โอ้เจ็ดสิบ ตาล่ะตาอายุเท่าไหร่
ตา เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสิบหกค่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ
โหน้ำมันน่ากินนะยายเนอะ ต้มซะปริ่มหม้อเลยขายหมดไหมครับเนี่ย
ขายหมดค่ะ ทุกวัน
เอาละเดี๋ยวผมมานั่งกินตรงนี้ <coughs> อ่า
รับค่ะ
ขอบคุณครับ
กินนี้ก่อน
อืม
นั่งไงเครื่องเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็พามากินแล้วครับนี่ครับข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ของคุณยาย คุณยาย คุณยาย chiangkhan
บัวลอยเนี่ย
คุณยายบัวลอย
ได้บัวลอย
แต่นั่นนี่อย่างนี้จ้ะ
แล้วก็คล้ายๆกับ อาหารทางแถบนี้ฮะ
ก็มี
คล้ายๆอาหารเวียดนาม ที่ผมไปกินมา อาหารแถบของ เอ่อ ไทย เวียดนาม ลาวเนี่ยคล้ายๆกันครับ จะเป็นน้ำซุปอะไรที่มีผักเนี่ย ถ้าปรุงอย่าง อย่าง ผมชอบก็คือผมจะใส่ อ่ะลองลองมาดู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณลุง
แก
ชิมก่อนนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ผมเห็นเขากินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาผักนี่ครับมา จิ้มไปในกะปินะครับ
ร้านชอบมันไม่ยากนะ
อืม หอม อร่อย อืม อืม อร่อยครับ อร่อย มันออกเป็นแบบ คล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวที่มัน ไม่ต้องเข้มข้นมากครับ อร่อยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนผมกิน อืม นะครับ อืม เยี่ยมครับ